มองคนที่เขาสั่นเนี่ยมอง จับตรงข้อศอกหน่อยจับ
น่ากลัวจังเลยนะ
มองหน้าหมอ พยักหน้า ไม่ต้องมองผมพี่เอามองเด็กไว้มองเด็กไว้ มองหน้าหมอ พยักหน้า ไม่ต้องมองผมพี่ มองหน้าหมอ พยักหน้า มองเด็ก เอาหมอเอาน้ำมนต์ไปลด เลย อมเลยเอาออกเลยก็ได้เทียนอ่ะ เอามองที่ลูกมองที่ลูก
ไป ไป เฮ้ยอย่ามาอยู่ในเด็กนี่ไปออกไป ไปไป ไป
มองหมอ ของมันออกแล้วเอามันไปกลับบ้านนะ จ้าคำเดียว พยักหน้าด้วยจ้า
จ้า
พูดดังหน่อยพี่พยักหน้าด้วยจ้า
จ้า จ้า
จ้าแล้วหนูลุกขึ้นนะ5 4 3 2มองหมอหมอบอกว่าของมันออกไปแล้วพยักหน้าแล้วพูดว่าจ้า
ของมันออกไปแล้ว
จ้า
ครับโอเคครับ